สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า
มื้อนี้นะคะ สาวเฉิ่มมาแทน อันนี้หยังกันล่ะ ทำหน้าที่เป็นแม่ค้าออนไลน์แทนน้องเนาะค่ะ เพราะว่าน้องเป็ดเพิ่นไปเรียนภาษาเนาะพี่น้องเนาะ สาวเฉิ่มก็เลยสิพาพี่น้องนี่ล่ะ มื้อนี้ก็เลยมาอยู่นี่ก่อนนะคะ มาแต่เช้าเลยล่ะ เพียออเดอร์เฮาก็เลยค่ะ แพ็คแล้วไปส่วนหนึ่งแล้วเนาะ เนี่ยเดี๋ยวสาวเฉิ่มเอาให้เบิ่งเด้อค่ะ วันนี้เฮาก็จะมาแพ็คของเด้อพี่น้อง สินค้าเฮาก็มีตามนี่แหละเนาะค่ะ มีขนมจีนนี่เด้อค่ะ บ่มีตากล้องให้ในหูดำมันก็เฝ้าซ่าน ขนมจีนค่ะ มีสามสีนะคะ นี่พี่น้อง สำหรับท่านใดที่สนใจเนาะค่ะ นี่ล่ะ ขนมจีนสามสี สีขาว สีน้ำตาล สีม่วงนะคะ ตัวนี้ห่อละ 35 บาทเด้อค่ะ พี่น้อง มีสามสีเด้อค่ะ ห่อละ 35 บาทเนาะค่ะ แล้วก็มีหยังอีกแม่ ตัวนี้ หน่อไม้ส้มเนาะ เหลือหน่อยนึง หน่อไม้ส้มจ้า ขวดละ 35 บาท นี่ล่ะ ปลาแห้งค่ะ ถุงละ 100 บาทเนาะค่ะ นี่เด้อค่ะ ปลาแห้งบ่ได้ชั่ง แต่ว่าถุงหนึ่งก็ประมาณนี้เด้อค่ะ 100 บาทเนาะ ปลาร้าเนาะค่ะ ปลาร้าเขาก็จะมีแบบว่าเป็นปลาร้าตัวเนาะค่ะ แล้วก็จะมีแบบหน่วงให้เนี่ย คันหน่วงเขาจะเขียนไว้แบบนี้เด้อค่ะ โหน่งเนาะ หน่วงๆ โหน่งๆ เนี่ยค่ะ ตัวนี้จะหอมชื่นใจ ตัวนี้กระปุกหนึ่งกัน 180 บาทนะคะ ราคาส่ำกันกับตัวบ่หน่วงเด้อค่ะ แซ่บๆ เด้อพี่น้องเนี่ย ผู้ใดมักตุๆ แน่กะบ่แม่นบ่ตุหลายดอกล่ะปลาแดก แค่มันหน่วงกว่าซื่อๆ เนาะค่ะ นอกจากนั้นเราก็จะมีไอ้น้ำปลาร้าค่ะ นี่ น้ำปลาร้าเนาะค่ะ น้ำปลาร้าอีก ขวดละ 45 บาทค่ะ น้ำปลาร้าต้มเองเด้อเนี่ยพี่น้องเด้อ อาหารก็หมดแล้วเนาะค่ะ นอกที่เหลือก็จะเป็นครีม เป็นครีมก็จะมีพวกนี้ค่ะ ปกติน้องสะใภ้จะเฮ็ดหน้าที่นี่นะคะ สาวเฉิ่มให้น้องสะใภ้เพิ่นเฮ็ดนี่ ตัวนี้ครีมนะคะ ตัวนี้เป็นครีมแต้มฝ้าก่อนเด้อพี่น้อง ครีมแต้มฝ้าเนาะค่ะ ครีมแต้มฝ้า ครีมหันประภานะคะ เป็นครีมแต้มฝ้า โปรโมชั่นช่วงนี้ก็คือเก่าแล้วค่ะ สองแถมหนึ่งเนาะค่ะ สองแถมหนึ่งเด้อพี่น้อง ครีมแต้มฝ้าสองกล่องแถมไอ้อิหยังกันล่ะ แถมกันแดดไปให้อีกหนึ่งกล่องค่ะ กันแดดผสมรองพื้นเนาะค่ะ แล้วก็จะมีสูตรเซรั่มปึ๊บ นี่ พี่น้อง ตัวนี้ยังใช้ดีเด้อค่ะนี่ อันนี้เขาเพิ่มขนาดเป็น 10 กรัมเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับท่านใดที่ได้ไปแบบนี้เนาะค่ะ ยังบ่มีกล่องเนี่ยต้องนั่นหลายๆ เพราะว่าเขายังสั่งผลิตกล่องอยู่ค่ะ กล่องมันจะเป็นขนาดเก่ามัน 7 กรัม แต่ตอนนี้เขาเพิ่มเป็น 10 กรัมให้เนาะค่ะ ก็เลยสั่งผลิตกล่องใหม่ แล้วก็มีสบู่ทองคำ เซรั่มทองคำ ครีมบำรุงผิวค่ะ ครีมปรับสภาพผิวเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ สามเซตนี่นะคะ มูลค่า 900 กว่าบาทนะคะ แต่ว่าช่วงนี้จัดโปรโมชั่น 490 บาทค่ะ เนี่ย สำหรับพี่น้องสนใจเนาะ 490 บาท ยังมีคุชชั่นเนาะค่ะ แล้วก็ดีท็อกซ์ อู้ ตัวนี้ยังขายดีดีพี่น้อง ตัวนี้ใช้ดีมากๆ เลยค่ะ นี่ สำหรับพี่น้องที่สนใจเนาะค่ะ ตัวนี้จะเป็นดีท็อกซ์นะคะ เป็นไออาหารเสริมเนาะค่ะเนี่ยพี่น้อง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนาะค่ะ นั่นแหละพี่น้อง เป็นดีท็อกซ์ผลิตจากสมุนไพรแท้ๆเด้อค่ะนี่ บ่ว่าจะเป็นมะขามป้อมเนาะค่ะ สมอไทย แล้วก็สมอพิเภกเด้อพี่น้อง ตัวนี้จะซอยขับเหงื่อ ขับลม ขับของเสียในลำไส้เด้อค่ะ นี่พี่น้อง 150 บาทค่ะ กระปุกหนึ่งนี่ สนใจกะทักมาได้เด้อค่ะ ตัวนี้ใช้ดีอีหลี แล้วก็เป็นยาขับถ่ายระบายอ่อนๆเด้อค่ะ ตัวนี้ ยังบ่หมดอีกเด้อค่ะ ยังเหลือแป้งคุชชั่น แป้งคุชชั่นอยู่มุมไหน แป้งคุชชั่นอยู่มุมนี่ <laughs> แป้งคุชชั่นเนาะค่ะ นี่แป้งคุชชั่น โอ้ย บ่ได้เอาให้พี่น้องเบิ่งซะละ เบิ่ง เอาให้เบิ่ง แป้งคุชชั่นค่ะ นี่ ตัวนี้ค่ะ ใช้ดีมากๆเลย เป็นแป้งน้ำเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดที่ผิวแห้ง ผิวมัน ผิวกลาก ผิวย่าน จั่งซี้ก็ได้หมดเด้อค่ะ ตัวนี้ นี่ 250 บาทค่ะ ตลับหนึ่งพร้อมดอกเห็ดนะคะ มีดอกเห็ดให้พร้อมเด้อพี่น้อง สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เด้อค่ะ สำหรับผู้ใดอยากแต่งหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย แต่งหน้าเบาๆนะพี่น้อง บ่ได้โบ๊ะค่ะ ตัวนี้มันสาวเสริมก็บ่ได้เอามารีวิวให้เบิ่งโดนละ แต่ว่าเฮาก็ยังขายอยู่เรื่อยอยู่เด้อค่ะ นี่แหละสินค้าก็มีประมาณนี้เด้อค่ะ มาพี่น้องมาแพ็คกัน เพราะว่าสาวเสริมจะไปคุ้มช่างอีกเด้อค่ะ ช่างเพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่มื้อนี้ อันนี้คุณพี่เพิ่นเอาครีมแต้มฝ้าสอง กันแดดหนึ่งเนาะค่ะ สิบ่หยิบผิดบ่เนาะ เบิ่งเด้อค่ะ บัดนี้ นี่เด้อ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวสมุนไพรแต้มฝ้า ถูกต้อง <laughs> สองนะคะ กันแดดอีกหนึ่ง มาพี่น้อง <laughs> เฮากัดซีลนะคะ ปกติน้องเพิ่นจะใส่เครื่องซีล แต่ว่าสาวเสริมบ่ถนัดคือเรา มื้อนี้มาเฮ็ดหน้าที่น้องสะใภ้เพิ่นไปเรียนภาษา เสร็จไปแล้วหนึ่งกล่องเนาะค่ะ เอาไว้นับก่อน นี่ อ่ะ หนึ่งกล่อง อันนี้ปลาแห้งห้าแม่ อันนี้ใส่หมดบ่เนาะลูก ใส่กล่องผิดนั่นนี่นะ
โอ้ย ใส่เยอะครับ เพราะว่ามันของ
มันบ่หมด เดี๋ยวก็เปลี่ยนนิดนึง
ว่า
บ่ มีกล่องนี้เอาไว้ก่อน ปลาแห้งห้า อันนี้ปลาแห้งสาม
อันนึง อันนี้
ปลาแห้งสามอันนี้ เดี๋ยวก็เปลี่ยนกล่องกันเลยค่ะ เป็นพวกปลาร้าสาวเสริมแพ็คไปแล้วเด้อค่ะ เพราะว่ามันหนัก ปลาร้าไปยังแพ็คไปแล้ว อันนี้สิมาแพ็คแต่ปลาแห้ง เพราะว่าปลาแห้งเพิ่งเอามาแพ็ค <laughs> ว่าเขาจะพึ่งให้อากาศมันหายไปเนาะ เดี๋ยว ต้องเฮ็ดหน้าที่เนาะ ให้เพิ่นไปเรียนเนาะ วันนี้ 26 พุ้นนะค่ะ ซอยกันหมดทุกคน เดี๋ยวเนาะวันนี้ต้องหกกลับมาแล้วมื้อแลงเพิ่นก็มาแพ็คอยู่แต่ว่าสาวเฉิ่มก็อยากส่งให้พี่น้องเร็วๆเนาะสำหรับพี่น้องที่ว่าเพิ่นค้าง
สาม
นี่ปลาแห้งสาม
มันกำลังแบบนี้หมด
จ้า ปลาแห้งสามถึกละ ปลาแห้งสามเนาะพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังใจหน่อยนะค่ะสำหรับท่านใดที่ว่าสนใจอยากจะสั่งซื้อกะลองทักเข้ามาค่ะเพราะว่าสินค้าบางทีปลาพวกปลาแห้งเนี่ยมันไม่ได้มีตลอด มันก็บ่ได้มีตลอดน้ำแน่ค่ะแต่ว่าเขาปุ้นน้ำปลาร้าปลาร้าตัวพวกนี้ก็มีอยู่เรื่อยแล้วค่ะสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ทีนี้ล่ะคิดว่าเขาจะได้คันเป็นว่าเป็นสาปลาอะไรเขาก็สิพยายามที่ว่าไปเอาปลามาเฮ็ดไปหลายๆเลยปลาแดกนะคะแล้วก็จะเฮ็ดให้ดูแบบนี้อย่างก็ล่ะ ไอ้ บางทีเขาได้ปลาอะไรอาจจะแยกปลาด้วยซ้ำเนาะแม่เนาะ
แยกปลาให้ปลาแห้ง
แยกปลาน้ำแล้วก็ เป็นปลาล่าปลากระดีบางคนเพิ่นก็มักปลาล่าปลาขาวใส่เลย ไว้นี่ก่อน ว่าลูกจะได้เด้งออกในนั้น อันนี้อีกอันนี้ก็แม่นตัวนี้ อันนี้ปลาแห้งสองค่ะ ได้อยู่มั้งกล้องนี้ ได้อยู่ ปลาแห้งสอง อยู่ทางไงเนาะพี่น้องเนาะ ปลาแห้งสอง คือพับสนไว้อยู่ล่ะอันนี้ยังสีใสโอ้ย นี่ล่ะเพิ่นใส่เป็นกองสิเพิ่นนี่น้องเพิ่นใส่เป็นม้วนกรีดกรีดเจ้าของมันใส่บ่ถึงอันนั้น ใส่บ่ถนัด หลุดอยู่เลย คันซีนทุกมือคันมือบางมือป่าออเดอร์หลายอหย่างเสริมกันมาแพ็คซอยกันค่ะแต่ว่ากับส่วนหลายกับออเดอร์ร้านเช้าเสริมกับมีนี่แหละเนาะเพราะว่าสินค้าเขาบ่หลาย ส่วนหลายน่ะสินค้ามันบ่ค่อยหลายไงค่ะ แต่ว่าขนมจีนน่ะสำหรับพี่น้องที่สนใจน่ะ บ่มีแบบผิดหวังดอกค่ะ ขนมจีนแซ่บ เสร็จ นะพี่น้อง ก็นอกจากลงลายมือเจ้าของปลาแห้งสาม มาเด้อพี่น้องซอยกันกับแม่แพ็คค่ะ ซอยกันน้องสะใภ้ไปเรียนน้องสายเพิ่นกับอันซ่อมรถอยู่หน้าร้านนี่ก็คนหลายหลายรถเต็มร้านนะ นี่ล่ะเดี๋ยวจะเสริมกันแพ็คก่อนเนาะค่ะ ออเดอร์เฮามื้อนี้นะค่ะนี่พี่น้อง มาแพ็คต่อไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องปลาแห้งสองค่ะ มีผู้ซอยเป็นแม่ค่ะมื้อ
จ้า
ซอยกันเนาะแม่เนาะ ได้ซอยกันทุกงานนั่นแหละค่ะบ่แม่นแต่ซอยแล้วบางเทื่อเมื่อ มาแต่เช้าลูกค้าเข้าร้านแต่เช้ากะอิหยังก็ล้างรถ ถึงพ่อพร้อม พ่อก็คันเราบ่อยากหัวเราก็มาอยู่นำน้องได้อยู่เด้ค่ะ คนหลายหลาย ลูกค้าเพิ่นติดบ่าวเบี้ยวเนาะ ลูกค้าเพิ่นติดบ่าวเบี้ยว
รถตุ้มนี่ก็ว่าอยู่สอง
รถเต็มเดี๋ยวจะเสริมท้ายสู้เบิ่งพี่น้องรถเต็มเลย แต่ว่าเพิ่นบ่เอาเพลงได้บ่าวเบี้ยวน่ะ ค่ะเพิ่นก็ ถูกใจเพิ่นก็มาซ่อมน้ำดี เอาพออยู่ได้แล้วก็อิหยังก็ เราก็ซ่อมดีอยู่เนาะแม่
ซ่อมดี
ซ่อมดีล้างดี ล้างก็มีให้น้องมาซอยอีกผู้หนึ่ง ตามบ้านเขาเด้อค่ะ เขียนไปนำค่ะเขียนเอาปกติน้องพิมพ์อยู่แต่ว่าเสริมบ่ได้เครื่องพิมพ์อยู่นำน้อง
นี่จ้าโทรศัพท์นะ
เอา แม่ค้าออนไลน์จำเป็นเนาะค่ะเสริมก็บ่ได้เก่งอีหยังดอกนี่ล่ะขายไปเรื่อยๆเนาะแม่เนาะ
จ้า
ขายไปนำกันค่ะแต่ว่าอยากส่งของอันนี้อันสำหรับอันเสริมเลยเด้อค่ะเรื่องส่งของน่ะเป็นเรื่องง่ายเด้อพี่น้องเด้อ อีหลีเสริมต้องแบบอยากแบบส่งของให้พี่น้องเร็วนะที่จริงกับส่งมืออื่นมือหยังไปก็ได้อยู่แต่ว่าอันนี้เจ้าของกับอันอยากส่งรถบางสอง ส่งเลยบ่ค้างแต่ว่าสำหรับพี่น้องท่านใดที่ว่าโดนหรือว่าหยังกายสามมื้อเสร็จท่วงรถเด้อค่ะเจ้าเสริมสินำพัสดุให้ เพราะว่าบางทีน่ะเพิ่นไปส่งเพิ่นบ่แจ้งอีหลีขนส่งน่ะ เพิ่นไปถิ้มไว้อพาร์ตเมนต์หรือหยังซี้ บางทีก็มีอีหลีหรือว่าบางทีเจ้าเสริมก็เป็นประสาทก็ตกหล่นค่ะ ตกหล่นก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆแต่ว่าเรื่องที่ว่าบ่ส่งของบ่หยังน่ะบ่มีแน่นอนเด้อพี่น้อง รับประกันได้เลย แต่ว่าตกหล่นบางกล่องสองกล่องสิอาจจะมีแน่ เพราะว่ามันเฮ็ดงานมันบ่ได้มีระบบเนาะค่ะมันมีแต่สองมือต่อเสริมนี่ล่ะเฮ็ด บ่มีระบบบ่มีแอดมินบ่มีหยัง เฮ็ดเองผู้เดียวเลย นี่ล่ะเขียนเอาจั่งซี้ล่ะค่ะ มื้อนี้ฟ้าวแหน่เพราะว่าจะไปส่งให้รอบพี่น้องก็เพิ่นสิได้ออกรอบเช้า คันไปส่งรอบแลงมันก็จะออกเป็นมื้ออื่นเนาะค่ะ อันนี้สิแยกไว้จะได้ดิสิลบในออเดอร์ค่ะ เพิ่งรวมกัน พูดน่ะลูกค้ากับมาอยู่เรื่อยค่ะแพ็คไปก่อนนะแม่เนาะคุณน่ะลีกลายอยู่พูดนะค่ะ แล้วกันตัวนี้อีกค่ะ มาค่ะพี่น้องออเดอร์นี่เอากระใส่จังสี่เลยเด้อค่ะ
แม่ครับ ซื้อขนมฝรั่งมากินด้วยนะครับ
อ่า
เออใส่มาสาม
มันบีบบ่ละนี่บ่แม่นถุงนึงอีกบ่แม่
เออใส่ถุง
แม่ซื้อให้กินแน่
แม่มันมีใส่ไงอยู่บ่
นี่เรียกนะ
พูดเองตอบเองผมว่า
นี่ใส่เป็ดนั่นเออ
ง่ายๆเด้อพี่น้อง เอาไม่สมเอากระติส้มแบบนี้เลยเด้อค่ะ
เป็นเจ็ดเป็นหนึ่งก็มีจ้ะ
มาเด้อค่ะโอ้ยมือกับใหญ่ มือใหญ่นี่เป็นอุปสรรคหลายอย่างแล้วก็มีข้อดีอยู่หลายอย่างเบิ่งดูนี่กันไก่ตั้งแต่ออกบ่ได้ค่ะ
อะไรนะ
เมื่อใหญ่จะกันไกลก็
ไก่กับบ่หลม
นี่แหละคือโอกาสทองตั้งนานแล้ว ติดว่า
มาไม่3 ขวด
สาม
นมจีน6อ้าวมึงดูผมเนี่ย
กินหกกับ
ถุงอยุ่ใส่มึงนึงเนี่ย
ขะสี ยังละสาม
นมจีน6หน่อส้ม6นะพี่น้องนะ แบบนี้เลยเด้อค่ะเพื่อกันแบบน้ำซึมน้ำแน่ ที่ว่า ขวดเขาก็ลอกดีอยู่ดอก พูดถึงกันเลย แต่ว่าน้องมันก็ซีนดีอยู่
คนเคยเห็นซุมื้อเนาะ
ก็เห็นทุกมือเขาไม่ได้เห็นจากมือเลย <laughs> เอากลับมาเป็นผู้ซอยถ้าเอามาซอยกันเอากลับมาอันหยิบ
เรื่องจริง สีขาวมีบ่หน่อย
เอากลับมาหยิบซื่อๆ
สีขาวแบบสีขาวเด้อต้องเอาสี
เอาสอง ม่วงสองเนาะผิดพลาดประการใดก็ทักท้วงเข้ามาได้แล้วค่ะ
เอาลงเลยดีนะแกง
เดี๋ยวพี่น้อง
ว่าไอ้พวกนี้การทำงานที่ทำนี่
ทั้งสี่ละนี่แต่ละมือ แต่บ้านเป็นงานของน้องเป็ดค่ะ
อะไรนะ
ซึ่ง
ก็ที่
มอบให้น้องเป็ดเพิ่นแพ็ค แต่ว่าตอบออเดอร์มันจะเป็นตอบเด้อค่ะ พี่น้องที่ว่าทักเข้ามาน่ะเป็นสร้างออเดอร์นั่นน่ะนั่นล่ะ ก็เสริมตอบเองผู้เดียวเด้อค่ะ
ผมเยี่ยมว่ามีโปรแกรมนั้นเครื่องกันเอา
บางทีก็อาจจะซ่าแน่เนาะต้องขอโทษพี่น้องหลายๆบางทีอาจจะตอบซ่าแน่เพราะว่าจะเสริมกับถึงเฮ็ดคลิปน้ำ
เออก็ได้ ทานกัน
เอา
อยู่
ก็เสริมกับเฮ็ดคลิปพร้อม
อันนี้
ไอ้บริษัท
ถึงเฮ็ดคลิปถึงอัน
ครับ ฟิวไหม
อีหยังก็ล่ะ
เรื่องใจนะ
รับออเดอร์ให้พี่น้องน้ำ เบอร์โทรศัพท์เสริมกับสิอยู่หน้ากล้องเด้อค่ะพี่น้อง
เบอร์ไหนเบอร์นี้
เจ้ารู้เจ้ารู้
แค่ได้
หรือว่าแอดไลน์เลยก็ได้ เบอร์เดียวกันนะคะ 0833436995 ค่ะ เห็นบ่คันสาวเฉิ่มมันเว้าจั่งซี้สาวเฉิ่มสิแยกประสาทบ่ถูกเป็น
สมอง
<laughs> สาวเฉิ่มสิแยกประสาทบ่ถูกอีหลีเด้ค่ะ เอา อึบ โอ้ มาค่ะ ใกล้สิแล้วละ ตัวน่ะค่ะ แม่ค่ะ
จ้า
<laughs> มื้อนี้กันนั่นเนาะแม่เนาะ นี่ล่ะค่ะ สาวเฉิ่มก็สิให้น้องเพิ่นไปส่งของเนาะค่ะ มื้อนี้ก็นี่ล่ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ สำหรับพี่น้องที่ว่า ไอ้อิหยังก็ล่ะ สั่งของสาวเฉิ่มเข้ามาเนาะค่ะ ช้าแน่ก็ขอโทษขออภัยแน่เด้อพี่น้อง แต่ว่าส่งจริงส่งทุกมื้อเด้อค่ะ หลังจากที่ว่าสาวเฉิ่มตอบพี่น้องก็ได้ค่ะ เบิ่งร้านซ่อมเฮาปะเนี่ยค่ะ พุ้นน่ะ มึงรถเด้อปะเนี่ยพี่น้อง <laughs> เหลืออีกหลายอยู่ ยังบ่ได้มาอีก ล้างอัดฉีดสาวเฉิ่มยังบ่ให้เพิ่นล้าง เพราะว่ามันเสียงดังเนาะค่ะ เป็นจั่งใดบ่าวเบี้ยว พี่น้องคิดฮอดคิดถึงอยู่เด้นี่ <laughs> น้องโหมดเพิ่นก็มาซอยพุ้นล่ะค่ะ
ครับ
พุ้น
เปลี่ยนลูกปืนล้อครับ
เป็นลูกปืนเนาะ รถหลายพี่น้องพุ้นน่ะ
เอาได้สิ
ทางไหนอีกค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แล้วค่ะ สาวเฉิ่มก็สิเอาไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ มื้อนี้ตื่นขึ้นมาแต่เช้าฟ้าวมาแพ็คของสิไปส่งให้พี่น้องเด้อค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาติดตาม แล้วก็รวมถึงพี่น้องที่ซอยสาวเฉิ่มอุดหนุนเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นขนมจีน น้ำปลาหลอก น้ำปลาร้า ปลาร้าโต หน่อไม้สอง หน่อไม้ส้ม ปลาแห้งเนาะค่ะ หรือว่าเป็นพวกครีมหน้าใสก็จริงเนาะพี่น้องเนาะ ครีมหน้าใสนี่ใช้ดีอีหลีเด้อค่ะ เบิ่งหน้าสาวเฉิ่มมาโลด ถ้าพี่น้องนั่นพี่น้องก็ไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆเอาเด้อค่ะ สำหรับหน้าสาวเฉิ่มซุมื้อนี้สาวเฉิ่มจะบ่ได้ทาแป้งอิหยังเลย แล้วก็กล้าไปหันมานี่ค่ะ อันนี้หน้าสดเนาะพี่น้องเนาะ เทิงครีมบำรุง สำหรับพี่น้องที่ว่ามีฝ้ามีกระจุดด่างดำก็ใส่ตัวนั้นไปก่อนเนาะค่ะ แล้วเราค่อยมาใส่เซตบำรุงก็ได้คือเช่นกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ